MediaTek เปิดตัวชิปเซ็ตสำหรับ smartphone เรือธง อย่าง MediaTek Dimensity เก้าพันห้าร้อย ยกระดับความแรงด้วย All Big Core และ จี พี ยู จี วัน Ultra AI on Device พร้อมไฮไลท์เด็ดๆ อีกมากมาย ถือว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เก้าพันห้าร้อย จาก MediaTek หนึ่งในผู้นำด้านนวัตกรรม System on Chip สำหรับ smartphone ระดับโลก โดยการมาของ MediaTek Dimensity เก้าพันห้าร้อย นะครับ ก็สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับ AI แบบ On Device ที่จะมอบประสบการณ์ Gaming Console และการประหยัดพลังงาน เสริมพลังขั้นสุดให้แก่ smartphone ห้าจี รุ่นถัดไป ซึ่งชิปเซ็ตรุ่นนี้นะครับมีแกนการประมวลผล แปด แกน หรือ Octa Core ประกอบด้วย ARM ซี วัน Ultra จำนวน หนึ่ง แกน ความเร็วสูงสุดถึง สี่จุดสองหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ARM ซี วัน Premium จำนวน สาม แกน ความเร็วการประมวลผลสูงสุดอยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ และ ARM ซี วัน Pro จำนวน สี่ แกน ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ พร้อม Storage ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง แบบ โฟร์ เลน ทำให้อ่านและเขียนข้อมูลได้เร็วเป็น สอง เท่า พร้อมการตอบสนองที่ลื่นไหล และยังคงประสิทธิภาพแม้ว่าจะทำงานหนัก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของ Single Core ให้มีการประมวลผลดีขึ้นถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ Multi Core ประมวลผลดีขึ้นถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า รวมถึงแกนการประมวลผลหลักนะครับหรือว่า Ultra Core สามารถลดการใช้พลังงานลงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่รีดประสิทธิภาพการประมวลผลได้สูงสุด อีกทั้งยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ AI และช่วยลดการประมวลผล แอล แอล เอ็ม ได้เร็วขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง MediaTek Dimensity เก้าพันห้าร้อย นะครับ มี AI แบบ On Device พร้อมประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานสูงสุด และชุดโปรแกรมสำหรับประสบการณ์ระดับพรีเมียมที่ครบครัน สถาปัตยกรรม Cache และหน่วยความจำใหม่ของแพลตฟอร์ม จากการรองรับ ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง แบบ โฟร์ Channel ครั้งแรกในอุตสาหกรรมชิปเซ็ต ส่วนชิป จี พี ยู ใหม่นะครับของ MediaTek Dimensity เก้าพันห้าร้อย จะเป็น ARM จี วัน Ultra ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ประหยัดพลังงานได้ถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ รัน frame rate สูงสุดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ต่อวินาที ติดตั้งเทคโนโลยี Ray Tracing ที่จะสร้างกราฟิกแสงเงาได้อย่างสมจริง รองรับระบบแสง Megalight ใน Unreal Engine ห้าจุดหก และ Nanite ใน Unreal Engine ห้าจุดห้า เพื่อการ render กราฟิกแสง Ray Tracing แบบ Real Time ได้ใกล้เคียงกับเครื่องเกมคอนโซลระดับ Triple A ได้มากขึ้น ในเรื่องของการถ่ายภาพยังมีการใช้ MediaTek Image หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ รองรับการประมวลผลล่วงหน้าในโดเมน อาร์ เอ ดับเบิลยู จากการถ่ายภาพความละเอียดสูงสุด สองร้อย ล้านพิกเซล และโฟกัสการทำงานร่วมกับ เอ็น พี ยู รองรับการถ่ายวิดีโอโหมด Portrait ภาพยนตร์ที่ให้ความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ เฟรมต่อวินาที ส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ก็รองรับการเพิ่มคุณภาพการโทรผ่านบลูทูธด้วย เอ ไอ การถ่ายข้อมูลผ่าน Wi-Fi ที่รวดเร็ว ระบบการจัดการเครือข่ายอัจฉริยะ เพื่อการส่งข้อมูลที่ราบรื่น ซึ่งให้ เอ ไอ มาช่วยลดพลังงานการเชื่อมต่อ ห้าจี ลงได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และลดพลังงานในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมเทคโนโลยี ไฟว์ ซี ซี Carrier Aggregation ช่วยเพิ่มแบนด์วิดต์ได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเทคโนโลยี เอ ไอ Positioning ลดความหน่วงของเครือข่ายลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคู่แข่ง รองรับ Wi-Fi เจ็ด และ Bluetooth หกจุดศูนย์ รองรับการระบุตำแหน่งด้วยดาวเทียม และ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ ส่วนการติดตั้งใน smartphone รุ่นไหนนั้น ก็มีข่าวแง้มว่าจะเริ่มใน vivo X สามร้อย Series ในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งก็น่าจะเป็นรุ่นแรก การพัฒนาอุตสาหกรรม System on Chip ของ MediaTek Dimensity จนออกมาเป็น MediaTek Dimensity เก้าพันห้าร้อย ก็เป็นผลมาจากการลงทุนด้านเทคโนโลยีขั้นสูง การพัฒนา Product และความร่วมมือกับพันธมิตรใน Ecosystem มาหลายปี ซึ่ง MediaTek นะครับก็ทำงานร่วมกับสตูดิโอเกมชั้นนำ ผู้ผลิตอุปกรณ์และพันธมิตรด้านซอฟต์แวร์อื่นๆมาโดยตลอด และในอนาคตนะครับก็เตรียมพัฒนาชิปด้วยกระบวนการผลิต สอง นาโนเมตรจาก ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทแรกๆนะครับที่พัฒนาชิปด้วยการใช้กระบวนการผลิตแบบ เอ็น ทู พี ได้สำเร็จ ซึ่งทำการ tape out บน System on Chip เรือธงของ MediaTek ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะเริ่มการผลิตระดับ Mass Production ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก โดยคาดว่าจะมีทั้งชิปเซ็ตประสิทธิภาพสูงและประหยัดพลังงานในตลาด flagship จากอุปกรณ์พกพา computing ยานยนต์ Data Center smartphone และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงการจับมือกับยักษ์ใหญ่อย่าง NVIDIA และเตรียมเปิดตัวแพลตฟอร์ม เอ็น วัน และ เอ็น วัน เอ็กซ์ สำหรับ เอ ไอ พี ซี โดยรวม ซี พี ยู จาก MediaTek และ จี พี ยู จาก NVIDIA เข้าด้วยกัน ซึ่งประกาศความร่วมมือการพัฒนาโซลูชันรถยนต์อัจฉริยะ และชิป เอ ไอ สำหรับ smartphone ในอนาคต เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THailand Future is coming. Let's go with NEOTECH_THailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THailand.